มา นี่ โอ้ยพี่น้อง มาพี่น้องมาบาดมา ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เขารักสู่ขู่สู่คนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ มาพบพ้อกันเช่นเคยในช่องเกษมพากินครับพี่น้อง เฮาสิกินหยังล่ะมื้อนี้สิพามากิน กุ้ง เขาเอิ้นกุ้งหยังก็กุ้งจิ้ม แจ่วซีฟู้ดกุ้งสดจิ้มแจ่วซีฟู้ดครับโตใหญ่ๆพี่น้อง ไปลูก โตใหญ่ๆพี่น้องนี่ ผักก็มีกะหล่ำอย่างเดียวกับกระเทียม มา เบิ่งผมสิลองเบิ่งว่าบักลิ้นฟ้ามันสิกลับกันได้บ่ครับพี่น้องแจ่วซีฟู้ดมาจิ้มกันสดๆแซ่โซดาพาขี่เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อสะอาดสะอาดบ่ แซ่โซดา30 นาทีพุ่นเด้พี่น้องนะเอา บ่หลายใหญ่ห่างโอ้โต๊ะเฮาคือเอียงแต่วัน คือเอียงแต่ละ เอา พี่น้องมา ใกล้ปีใหม่แล้วก็ ขอให้ FC ทุกคนร่ำๆรวยๆอย่าเจ็บอย่าไข้เด้อพี่น้องเด้อร่ำๆรวยๆกันทุกคนเด้อ ไปเที่ยวไสกันน้อปีใหม่ พี่น้องมา แจ่วซีฟู้ด ผัก แจ่ว แซ่บ เข้ากันอยู่พี่น้อง กระเทียม หวาน หวาน หวานพี่น้อง แช่น้ำปลา โอ้ บ่แม่น แช่โซดา สุกแล้วพี่น้องเอ้ย อุ้ย หวาน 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 หวานจ่วยๆ กับแกล้มก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย มื้อนี้บ่มี มื้อนี้บ่มีกับแกล้ม โอ้ บ่มีอันของแก้คาว แซ่บ เสียดาย เสียดายบ่มีแนวแก้คาว แซ่บ เข้ากันพี่น้อง หวาน กุ้งสดหลายพี่น้อง หวาน แซ่บ หวานครับ เอาช้อนหน่อยไหมเนี่ย ช้อนกาแฟ เร็ว จับเนาะ มันตัวใหญ่ สดๆ มันต้องซดน้ำแล้วนะพี่น้อง <laughs> แช่ไว้ โอ้ น้ำจิ้มแซ่บคัก ผ่าน ผ่าน ผักบ่มีหลายเนี่ยครับ คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ มันต้องเผ็ดน้ำจิ้ม เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นี่เด้อ เป็นกำลังใจพี่น้องเด้อ ขอขอบคุณหลายๆ ที่บ่ถิ่มบ่ปากัน มา โอ้ย หวานจ่วย แซ่บครับพี่น้องครับ คัก นี่ นี่ คักคัก มื้อนี้ลงทะเลมื้อนี้ครับพี่น้อง แซ่บ คักคัก จิ้มเด็ดไป เด็ดพี่น้อง นี่ หวาน น้ำจิ้มสูตรเด็ดอีหลีพี่น้อง น้ำจิ้ม จิ้มแซ่บอีหลี หวานจ่วย คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับ เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้แน่ ทั้งผู้เก่าผู้ใหม่ ขอขอบคุณหลายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ในช่องเกษมพากินครับผม สวัสดีครับ